รายการนี้เหมาะกับคนอายุ 18 ปีขึ้นไปอายุไม่ถึงปิดไปเลย
สวัสดีขอต้อนรับสู่channel เกมแก้คัน channel ดีรีวิวทุกคาสิโนและสล็อตออนไลน์นะจ๊ะ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Dragon Legend เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดู Pay Table หรือตารางการจ่ายกันเพื่อจะได้รู้คร่าวๆของเกมว่าเป็นเช่นไร ทุนของผม 1,053 ปรับ bet ไปเลย ให้มันพอๆกับทุนที่เราเอามา 90 ละกัน น่าจะดี สวัสดีอีกครั้งขอต้อนรับสู่channel เกมแก้คัน channel ดีรีวิวทุกคาสิโนอ๋อ respin ไปแล้วจังหวะนี้ เกมนี้เป็นเกมที่อยู่ในค่ายของ PG ซึ่ง PG นี้ขึ้นชื่อเรื่อง ภาพของเกมที่สวย สวยงามมากๆ แล้วก็ระบบการเล่นที่ดี ดีกว่าค่ายเกมบางเกม ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน ถ้าดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดความรวย ของการเล่น คาสิโนด้วยนะจ๊ะ วันนี้โอ้โห ทุนเริ่มลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆแล้ว แต่ว่าผมยังมั่นใจกับเกมเกมนี้อยู่ เพราะว่ามีหลายคนที่บอกว่า ลองรีวิวให้ดูหน่อย แล้วก็เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมกระแสเกมหนึ่งได้มาอีก200 บาทกับ combo แยกบวกมังกรตานี้ เหลือทุนเพียง 400 บาท แต่เราจะไม่หนักใจจนกว่ามันจะเหลือ0 บาทแล้วเราจะไปเติมใหม่ อ้าวโห อ้าว มาเอาวันนี้ได้แล้วได้แล้วมาโห เอาแล้ว big win ไปแล้วจังหวะนี้เท่าไร อยากจะทราบจริง 1,500 บาทกำไรมาแล้วนะครับ ถือว่าแตกง่ายจริงๆสำหรับเกมนี้ลองไปหาเล่นกันดูนะจ๊ะ
อยากรวยก็ add เลยที่ไอสปอร์ตวาบ